เอาครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมพ่อพี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้หลังจากวันนั้นเว้ยที่ เราเคย ทำคลิปเกี่ยวกับร้านนี้ไปนะครับร้านชิลสโตร์ไป ในวันนี้ครับผ่านมาตอนนี้มีคนใช้ไปมากกว่า 8,000 คนแล้วคุณผู้ชมเฮ้ยตอนนั้นยัง 3,800 คนอยู่เลยนะครับ คือเพิ่มมาประมาณ 4,000 กว่าคนได้ซึ่งไม่รู้ว่ามาจากช่องกูหรือเปล่า <laughs> ยอดขายตอนนั้นนะครับอยู่ที่ 766,000 Robux แต่ตอนนี้ล่ะหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้านโอ้1,450,000 กว่า Robux คุณผู้ชม เย้เค เป็นไงสุดจัด ใครเติมเงินสูงสุดเนี่ย 11,000 ในวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาเติมอีกครั้งหนึ่งเป็นการอุดหนุนเขานะก่อนอื่นเลยก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน การกรอก ID จริงๆผมเคยสมัครไปแล้วนะครับแต่ว่ากูจำรหัสไม่ได้ นั่นแหละเอาอะไรดีอะรอบนี้ นี่ล่ะ E E ก๊อปไปก่อนเดี๋ยวจำไม่ได้ รหัสก็ เดี๋ยวมั่วขึ้นมาก่อนครับโอเค อันนี้ก็ใส่ชื่อนะครับใส่รหัสแล้วก็รหัสอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีเมลแล้วก็กดตัวนี้ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วคุณผู้ชมก็เลือกตามที่มันให้เลือกนะอันนี้ทางม้าลายอันนี้ด้วยปะวะ น่าใช่นะโอเคสวยกดสมัครสมาชิกเรียบร้อย แล้วก็ เข้าสู่ระบบครับ อันนี้กูจำชื่อไม่ได้ชื่อกูแม่งพิมพ์แบบกวนๆแล้วก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยนี่ไงล็อกอินสำเร็จ จริงๆเขามีแบบระบบการเติมมาเยอะมากเลยคุณผู้ชม ตอนนี้ครับมีแบบ ID Pass ด้วยเว้ย นี่ ซึ่งมันจะคุ้มมากนะครับถ้าคุณผู้ชมแบบเติมเยอะนะฮะอย่างแพ็คนี้เนี่ยมันจะเรท 8.8 เลยนะเว้ยคุณผู้ชมเติม 2,555 บาทนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็มี อื่นๆด้วยที่เป็นแบบนี่ระบบ VIP Server บริการกดผลปีศาจ game pass Blox Fruits นี่คุณผู้ชมเขามีบริการพวกนี้ด้วยนะครับ นี่เลยคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม เป็นพวกผลถาวรกับ game pass อะไรพวกนี้นะครับ มาก่อนอื่นต้องเติมตังก่อน ผมจะเติมตังค์สัก50แล้วกันซึ่งระบบการเติมครับก็ยังเป็นแบบอ่างเปาอยู่นะฮะคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวเราจะเติมกันนะครับโอนเงินไปที่เบอร์ไหนวะเนี่ยดูก่อน ไหนวะ อ๋อไม่ใช่โอนเงินนี่หว่ามันเป็นเราอ่างเปานี่หว่ากูลืมโอเคให้เลื่อนมาข้างล่างนะครับแล้วก็นี่ส่งซองของขวัญ แล้วก็ให้ใส่จำนวนเงินนะผมจะเติมไป50 บาทนะครับอันนี้ให้ใส่1คนนะจำนวนคนแล้วก็คำอวยพรไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วจริงๆ เอาเพื่อนมีแต่ให้แล้วกันเอาตังค์ไปกินขนมโอเคอันนี้ดีกว่าเฮ้ยรักและคิดถึงก็น่าสนใจ แล้วก็สร้างซองเลยครับ กดยืนยันไปเลยคัดลอกลิงก์นี่มาครับผม แล้วก็เอาลิงก์ที่เราคัดลอกมา ใส่ตรงนี้แล้วกดเติมเงินไปครับผมนี่เลยเราก็จะได้เงินแล้วเร็วมาก 50 บาท เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะไปเติม Robux กันครับ วันนี้ผมจะเติมแบบ VIP server นะ เพราะว่าวันนี้เรามีงบน้อยไง งบน้อยนะให้เติม VIP server นะครับ มันจะเป็น rate 5.5 เว้ย แต่เราต้องรอประมาณ 5-7 วันนะครับผม ชื่อในเกมนี่ครับ สอบชื่อในเกมไปก่อน อ่ะ เฮ้ย กูจำ เฮ้ย เก่าชื่อตัวเองผิด เออพิมพ์ผิดตั้งนาน นี่ก่อนจำนวนที่เราจะเติมครับ 50 บาท นี่ เราต้องมาตั้งอันนี้ด้วยครับผม นี่เลย เรากดดำเนินการใช่ไหม เราก็ต้องมากด config เกมตรงนี้นะครับ ให้ตั้งราคาเป็น 393 Robux นะครับ โอเค กดไปเลย มันก็จะเด้งมาหน้านี้ผมให้เราไปตรงที่ permission ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่สิ ไปตรง access ตรงนี้นะครับ พูดผิดพูดผิด ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้ไม่เขียนว่าอะไร 393 ใช่ไหม ผมก็ต้องใส่ครับ แล้วกด save ไปเลย ปึ๊บ เรียบร้อยครับผม จากนั้นกลับมาที่หน้าเว็บตรงนี้นะครับ แล้วก็กดยืนยันการสั่งซื้อใหม่ เห็นไหมครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะผม ซื้อ Robux เสร็จเรียบร้อยแล้วง่ายมากๆ แล้วเราก็รอไปเลยครับผมประมาณ 5 วันได้นะครับ แล้ว Robux ก็จะเข้าตัวเราอัตโนมัติเลยนะผม แค่นี้เอง แล้วก็มีแบบพวกกันแบบถ้าใครพี่เกียจเรา Robux ใช่ไหมก็มากดผลปีศาจไปเลยนะครับสำหรับใครที่เล่น Blox Fruits ไง เนี่ยมากดผลถาวรไปเลยเว้ย ในของมังกรก็330 บาทนะครับ เออ ใครที่แบบเล่น Blox Fruits ก็ไม่อยากรอก็มากดพวกผลถาวรไปเลยนะครับคุณผู้ชม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงประมาณนี้ ไม่มาเติมอะไรนานเลย ไม่มีตารางคิวตรงนี้ด้วยว่ะ โอเค แล้วคิวของผมอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ หรือว่าแบบคิวของผมแม่งไปเร็วจัด อ๋อ นี่จะเป็นพวกคิว ID Pass มากกว่านะครับคุณผู้ชม นี่แบบรับกด ID Pass เหรอ โอ้มีคนกดเติมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เพียงวันนี้สำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็มาอุดหนุนก็ได้ครับร้านนี้โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องตัวลาไปก่อนแล้วผมบ๊ายบาย